สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครู Pimlada Chatkeeraset ค่ะ ครูเกลือนั่นเอง วันนี้ครูเกลือจะมีเนื้อหาการเรียนรู้อะไร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นรายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง นักเรียนสามารถบรรยายรูปร่างรูปทรงที่พบในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ หนึ่ง เส้น เส้น หมายถึงการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกัน เช่น เส้นตรง เส้นโค้ง ลักษณะของเส้นต่างๆบนงานทัศนศิลป์ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ได้ตามจินตนาการของนักเรียน หนึ่งจุดหนึ่ง เส้นตรง หนึ่ง เส้นตั้งหรือเส้นดิ่ง ให้ความรู้สึกทางความสูงสง่า มั่นคง แข็งแรง หนักแน่น เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อตรงค่ะ สอง เส้นนอน ให้ความรู้สึกทางความกว้าง สงบ ราบเรียบ นิ่ง ผ่อนคลาย สาม เส้นเฉียง หรือเส้นทแยงมุม ให้ความรู้สึก เคลื่อนไหว รวดเร็ว ไม่มั่นคง เส้นตรงลักษณะต่างๆ ในธรรมชาติ นักเรียนจะเห็นจากภาพตัวอย่าง วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นภาพของทิวทัศน์ท้องทะเล นักเรียนจะเห็นลูกศรสีน้ำเงินที่คุณครูชี้อยู่ที่บริเวณขอบเส้นตัดระหว่างผืนผิวน้ำและผืนท้องฟ้านะคะ เส้นตรงแนวนอนนี้จะเห็นชัดเจน เส้นตรงแนวเฉียง วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นก้านของดอกบัวนะคะ ที่อยู่ในลักษณะของเส้นตรงแนวเฉียงค่ะ เส้นตรงแนวตั้งของขอบของเสาไฟฟ้า เส้นตรงแนวเฉียงของเสาชิงช้า เส้นตรงลักษณะในงานออกแบบสร้างสรรค์จากเศษวัสดุค่ะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นการพับกระดาษเป็นรูปลักษณะของสัตว์ต่างๆค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตเส้นตรงในธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อม แล้วนำมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะตามจินตนาการอิสระของนักเรียน เมื่อวาดเสร็จแล้ว อย่าลืมลงสีให้สวยงาม พร้อมทั้งเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้ชัดเจน แล้วอย่าลืมส่งมายังแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ